เอามาชิมน้องแดง เดี๋ยวมาชิมน้องแดงอีกหนึ่งลูกวันนี้นะครับ เบิ่งก่อนเด้อ นี่น้องแดงน้องแดง ปอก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  เอาไปผ่า บนบ้านกัน โอ้ย โอ้ย เหนียวจัง มาจะมามาดูเจ้าแดงอยุธยากันนี่เด็ดมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวผ่าดูกัน ผ่าดูกันเลย มาแผนกครีมมาเร็ว
คนฟันดีมันเนี่ยน้อง
เดินหามือถือเราทิ้งไหน
โอ้ย
นี่ไงตั้งอยู่ข้างประตูนะ
ข้างประตู เห็นไหม
จำได้สุดท้ายว่ามันอยู่ต้นมะละกอ
ข้างประตูเห็นไหม
นี่ นี่
ก็ว่างอย่างนี้แหละมันถือโจ๊ก
นี่
โอ้ยนอนเรากินเนี่ย
สี นี่ หีเอ้ย สี นี่ครับ ห้ามกลืนน้ำลาย ดูเด็ดขาด
ไหน
ฟังเสียง อืม อร่อยกว่าหงเป่าสือ